สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม oceanhorn Knights of the Lost Realm 2 นะครับ ก็เราไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ แต่ก่อนอื่นผมขอลดเสียงลงนิดนึงดีกว่า โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปเลยดีกว่า อันแรก เซฟรถอันที่1แล้วกัน โอเค let's go คือผมไม่ได้มา stream เกมนาน
At the end of the world, I write this paragraph, to be the last for Realm of Arcadia.
มากเลยนะ ขอไม่ แปลแล้วกันนะไหมเดี๋ยวผมอ่านไปเรื่อยๆ
They fought valiantly against this end, but they are powerless before the fate set by Kronos.
แต่พวกเขาก็ มีพลังน้อยก่อนที่จะถึงโชคชะตาของโคนอส
The sands of time have run many times since these events were set in motion,
คือเราไม่ต้องสนใจเนื้อ เรื่องนะ
and none who took part in the downfall of Arcadia was left unchanged.
ก็ดูกันไปกับผมนี่แหละ <laughs> ผมก็ไม่ได้ภาษาอังกฤษเก่งขนาดนั้นไง
Ah, an observer. At a time like this, your appearance is surely not a coincidence.
เข้าใจเข้าใจ เข้าใจไปงั้นแหละแต่ก็คือไม่เข้าใจ
I will show you what transpired, but for you to understand the whole story, you must experience it yourself.
เหมือนเขาจะเล่าเรื่องอะไรสักอย่าง แล้วเขาบอกว่า
This I can tell, though. It is a tragic tale of two eternal souls.
จะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงละกันให้คุณประสบพบเจอเองดีกว่า
Began on a dark and stormy night, and all within a lost realm.
โอ้ย เราไม่ต้องสนใจเนื้อเรื่องหรอกเนาะ สนใจว่าแบบ การผจญภัยแบบว่าข้างในมันเป็นยังไงดีกว่า ในค่ำคืนที่ฝนตกแล้วก็มีตัวละครอยู่2คน หนึ่งในนั้นน่าจะเป็นตัวเอกปะ เฮ้ย ภาพสวยมากอ่ะ
He said he would meet us here.
เขาบอกว่าเขาจะเจอพวกเราที่นี่
Huh. Is it really you,
นั่นนายจริงเหรอ เมเมลอส
Mesmeroth, old friend?
เพื่อนของฉัน
When I got the message, I could not believe it was from you.
ตอนที่ ได้ข่าวของนายน่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามาจากนาย เด็กเหรอ อันนี้คือเราชัวร์ ไอเด็กนี่คือ
He should not suffer because of my mistake.
เราชัวร์ เด็กคนนี้ไม่ควรจะทุกข์ทรมาน ต่อความผิดพลาดของฉัน
This child is for you to raise, Master Mayfair.
ฉันขอฝากเด็กคนนี้ไว้ด้วย นะ
Take good care of him.
ท่านเมแฟร์ ดูแลเด็กคนนี้ดีๆล่ะ เอาละครับทุกคน Overhorn 2 Knights of the Lost Land เจอกัน แต่ภาคหนึ่งอะยังไม่เคยเล่นเลยนะจ๊ะ 18 ปีต่อมา เฮ้ย งั้นเราก็ต้องโตแล้วใช่ ไม่คิดว่าภาพจะสวยขนาดนี้นะเนี่ย อันนี้ผมโหลดจาก Apple Arcade นะ ถ้าคนใช้ iPhone ก็เล่นได้เลย ติดริมทะเลเหรอ โอ้ โอ้ my god ไม่คิดว่าภาพจะสวยขนาดนี้จริงๆนะ ขอชมอีกหลายๆรอบเลย พระเอกโตแล้วครับทุกคน หน้าเข้มบึ้งตึง อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไรเลยนะ เกาะ Outcast แต่
Retrieve a lockbox stolen from me many years ago by pirates. Its contents are vital for your knighthood.
Lockbox สิ่ง ที่ถูกขโมยมาจากพวกโจรสลัดนะครับ
Good luck, Master Mayfair.
มันมีของที่จำเป็นสำหรับการผจญภัยของคุณ โชคดีล่ะ ตกลงเราชื่อเมแฟร์เหรอ หรือยังไง อันนี้คือเอาฟันเฮ้ย เฮ้ย ถ้าฟันโดนนี้คือแบบเด้งออก โอ้ my god อันนี้ซ้ายขวา อันนี้ attack อันนี้ aim อุ้ยยิงปืนได้ด้วย ว้าว roll เหรอ กด2ครั้ง เอ้าไม่ใช่ roll roll คือยังไงวะ อ๋อ คลิก2ครั้งคือการกลิ้ง ฮะ เกาะนี่เป็นของ Outcast คือไอ้คนที่อุ้มเรามา เดี๋ยวผมขอสำรวจนิดนึงนะ ฟันแล้วได้อะไรอ่ะ ได้หัวใจขึ้นมา โอ้ สวยมาก อะไรนี่คือ Your girl อ๋อ จุดหมายของเรามันจะมีลูกศรสีเหลืองนะครับ บอกอยู่ อันนี้ด้วยเหรอ แล้วเราทำอะไรได้มั่ง ฟันได้ไหม ไม่ได้ ผมขอซนนิดนึงนะ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับทุกคน อันนี้คือ ไหนได้อะไร ได้หัวใจ ไปหาตัวนี้ดีกว่า มา เหยื่อ เฮ้ย น่ารักจัง <laughs> น้อง อุ๊ย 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 อย่าควิด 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 อุ๊ย อุ๊ย หลบ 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 ถอย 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 โอ้ย แรงนะครับ แรงนะครับ นี่อะไรอ่ะ โอ้โห ผมยังไม่เสียนดิ ถ้าฟันไม่ได้เหรอ มันโดดได้ปะวะ เซิร์ช ขอหัวใจหน่อยจ้า เมื่อกี้โดนโง่ไปเยอะ ฟันได้ไหม ฟันเห็ด เก็บเห็ดไม่ได้ด้วย โอเค ผมอยากโดดได้อะ ทำไมมันโดดไม่ได้วะ เฮ้ย เรายิงปืนได้นี่ ยิง เอ้า ไม่ยิง ถ้าผมชาร์จอะ อุ๊ย หลบก่อน อึ๊บ ตกทางได้โว้ย โอ้เชียจับได้ อันนี้จับไม่ได้ อันนี้จับไม่ได้ โอ้ เฮ้ย มันเก่งเกินไปแล้วนะ อันนี้ อันนี้ อันนี้มี เอ้ย มีโดดด้วย แล้วไงอะครับ อันนี้คือเอาของออกมา มีหัวใจอีกไหมอะ คือมันโดดยังไงวะ มันไม่ได้สอนโดดอะ มูฟล็อกลุก อุ้ย เชี่ย รอบกัด รอบกัด รอบกัดหรอ รอบกัดหรอ ไม่น่ารักเลย อันนี้คือ Eternal for the one who read for the apple tree แปลว่าอะไรวะ ไม่รู้ ไม่สน เฮ้ย เก็บอะไรอะ คือ อะ <laughs> คืออะไร Apple Tree อ๋อ นี่ปะ หลบ หลบสิ หลบเหี้ย Apple Tree ตรงนี้เหรอ ใช่ไหม เกี่ยวไหม เอ้า <laughs> อะไรวะ ถ้าฟันนะ อ๋อ ก็เล่นเพลินดีเหมือนกันนะ เอาจริงๆ แล้วไอ้น้องตัวนั้นมันจะเกิดอีกไหมอะ ตุ่ม เดี๋ยวค่อยมาตีแล้วกัน ยังมีน้องเยอะ เหมือนว่าเราต้องไปตรงนู้น โอ้ย เจ็บ ชาร์จเหรอ เตรียม หลบ โอ้ย โอ้ย อย่าเพิ่ง <laughs> ใจเย็น ออกมาก่อน ออกมา ออกมา อะไรอะ หวัดดีจอน นายพูดถูก ที่นี่มันถูกทอดทิ้งไปแล้ว สิ่งที่อยู่ในเกียร์ สิ่งที่เกิดขึ้นในเกียร์หรอ แปลว่าอะไรวะ กาเยีย ประตูของ Outcast ที่ซ่อนของ Outcast มันอยู่ตรงนี้ แต่ว่าฉันก็กลัวเกินไปที่จะเข้าไป อุโมงค์ มีอะไรอยู่ข้างล่างนั่น บางอย่างที่น่าพิศวง รูเซล รูเซล ใคร อยู่ๆก็มีกระจิตกระใจอ่าน ฟันหายแล้วเราก็จะได้หัว เอาไม่ได้เหรอ อะไรเนี่ย ฟันไห ฟันไห โอเค นี่คือ มันให้เอาไปทำอะไรวะ ช่างมันก่อน Apple Tree ตรงนั้นมีหีบสมบัติ โอเค แล้วถ้าผมเก็บไปได้เยอะๆ มันจะแบบ มันโดดยังไงอะ มันโดด เข้า cutscene เฉย ถ้ำเหรอ อ๋อ อ๋อ ที่กดเดินก็ขึ้นไม่ได้เลย อันนี้มี คืออะไร เหรียญ อันนี้คือ อ๋อมีน้องอยู่ข้างล่างแต่ ทุ่นระเบิดเหรอ ผมไม่ลงไปก่อนดีกว่า นี่เราต้องไขแบบไขปริศนาอะไรอย่างงี้ด้วยป่ะเนี่ย อ๋อ ที่ซ่อนของพวกโจรสลัด เดี๋ยวค่อยเข้าไปแล้วกัน ขออนุญาต อ๋อ save ปิด part หนึ่งไว้เท่านี้ไหม เราแค่มาทักทาย อันนี้คือ จอห์น ฉันซ่อนสมบัติเล็กๆน้อยๆไว้ในขวดจาคืออะไรวะ มันคืออะไรแล้ววะ นึกคำไทยไม่ออก จาทุกคน ทำให้แน่ใจด้วยว่าจะทำลายพวกมัน ตอนที่นายเห็นลูเซล ก็คือตีมันให้แตกใช่ไหม ได้เลย แล้วนี่ อ๋อ เอาไว้ขึ้นอย่างนี้ป่ะ โอ้โห ถามจริง โอ้โห เอาไปทำอะไรวะ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าผมวางอย่างนี้ดีๆ ให้ตาย วาง มันโดดขึ้นไม่ได้ดิ นี่คือใช้ดิ อ๋อ คืออะไร อันนั้นไปตรงนั้น นี่ลงไปได้ มันคือตรงไหนวะ แต่มอนเยอะมาก มอนเยอะจัดๆเอา โอ้ขึ้นยังไงวะ อ๋อโอเค โอ้โห เกือบตายละ เดี๋ยวผมลองลงไปตรงนี้ก่อนดีกว่า ดรอปไป เฮ้ย สลาม <laughs> น้องลูกตุ้งสลาม หาเมแฟร์ หาของเมแฟร์ในที่ซ่อนของโจรสลัด ไหนขออ่านดิ สามารถปีน ยังอ่านไม่จบเลย สามารถปีนขึ้นไป อ๋อ ปีนของที่อยู่ต่ำกว่าหัวไหล่เราได้นะ อันนี้สูงกว่าหัวไหล่ อันนี้ยกได้ไหม ไม่ได้ อ๋อ ขึ้นไปได้ คือมันไม่ให้เราโดดอ่ะ เอ้า อยู่ๆก็โดดได้ คืออะไร ขอโทษสมบัตินะครับ มันเป็นรูปสลักได้มา 20 บาท โอเค ได้มา 20 บาท คือมันให้ยกเยอะมากอะ แต่ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไร ไม่เข้าใจ ฟันได้ไหม ฟันได้ โอเค เอามันโดดให้เองอัตโนมัติ โอ้โห งั้น part 1เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับทุกคน แค่อยากมาทักทายเฉยๆนะ เพราะว่าผมปล่อยช่องไว้ร้างนานมากเลยอะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย